สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจากบริษัท DATA OA SERVICE เครื่องถ่ายเอกสารนะครับวันนี้ผมจะมาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าโรงเรียนบ้านอ่าวนางสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ใช้เครื่องถ่ายเอกสารบริษัท Data มานานแค่ไหนแล้วครับ
10 กว่าปีค่ะ
แล้วมีปัญหาตรงไหนที่
มีค่ะบางครั้งกระดาษติด
อืม
แต่ว่าก็มันสามารถซ่อมแก้ไขได้เบื้องต้น
แล้วเวลาโทรแจ้งซ่อมอย่างเงี้ยโทรทางไหนได้บ้างครับปกติโทรทางไหนบ้าง
ก็ โทรไปยังช่างโดยตรง แต่ถ้าติดต่อช่างไม่ได้ก็จะโทรเข้าไปยังบริษัทจะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ
ครับ ครับ
เขาติดต่อประสานงานให้
แล้วการบริการของช่างเป็นยังไงบ้างช่าง
ก็ช่างส่วนมากนะคะที่มาให้บริการก็มารยาทดีให้คำแนะนำดีอะค่ะตรงไหนถ้าเกิดเราไม่เข้าใจหรือว่า มีปัญหาเล็กๆน้อยๆช่างเขาก็จะคอยช่วยเหลือแล้วก็ให้คำแนะนำตรงนั้นดีอะค่ะเป็นการที่ว่าให้คำแนะนำเบื้องต้นถ้าเกิดเครื่องมีปัญหาตรงนั้น
ครับ ครับ หลังจากนี้อยากจะให้บริษัทปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับ
ก็ ตอนนี้ที่พบปัญหายังนะคะยังไม่มีตรงไหนว่าที่ว่าจะให้บริษัทปรับปรุงเพราะว่าเรื่องการซ่อมเรื่องของพนักงานเขาก็ให้บริการดี
ครับผม ครับ
การซ่อมก็ให้บริการดีเครื่องก็ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม